สวัสดีครับ วันนี้จะมาตรวจคลื่นนะฮะในร่างกายที่โดนคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะฮะ คลื่นเข้ามาแรงเลยนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะฮะ โดนคลื่น แม่เหล็กไฟฟ้านะฮะ มาเป็นระยะเวลา 5-7 ปีด้วยกันนะครับผม ที่โดนอุปกรณ์คลื่นความถี่ ต่ำ1 ถึง 3,500 เฮิรตซ์นะฮะ ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ของหน่วยงานความมั่นคง แต่มีคนร้ายนะฮะแอบลักลอบเอามาใช้งาน นะฮะเพื่อผลประโยชน์ของตนนะฮะ เอามาแอบดูคนอาบน้ำแก้ผ้านะฮะเอามาใส่เสียงของชาวบ้าน ด่าทอผู้ที่ตกเป็นเหยื่อนะฮะ ตอนนี้มีการฟ้องร้องศาลนะฮะ อยู่นะฮะก็เยอะพอสมควรนะครับผม เรื่องนี้ยังมีการปิดบังกันอยู่นะฮะ ยังมีการปิดบังกันอยู่ ต่อประชาชนทั่วๆไปนะฮะ ซึ่งไม่รู้ข้อมูลของอุปกรณ์ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมาตรวจคลื่นดูกันนะฮะ ดูนะฮะ อาจจะโดนอ่านความคิดผ่านลำคอนะครับผมมันก็จะมีคลื่นอยู่นะ ได้ยินเสียงไหม นะตามร่างกาย ข้างหัวใจนะฮะ นี่นะ มันก็จะมีตามร่างกายเรานะ ด้านหลังเนี่ย นี่นะ การที่ตกเป็นเหยื่อนะ มันต้องมีสติพอนะฮะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ ถ้าเราจะตกหลุมพรางของไอ้พวกนี้น่ะ มันง่ายนะฮะ ที่มีการจัดฉากต่างๆนานานะครับผม มีการหลอกใช้งานคนผมเชื่อว่าต้องมีการหลอกใช้งานคน อ้างตัวเองด้วยนะฮะเป็นหน่วยงาน เป็นนั่นเป็นนี่เป็นใหญ่เป็นโตเพื่อให้เหยื่อนั้นหลายๆคนนั้นทำตาม สังเกตดูเหยื่อนะฮะประมาณนี้นะฮะ เหยื่อบางคนก็ถูกขู่ฆ่าขู่อุ้มนะฮะเรื่องนี้คือเรื่องจริง หากไม่เชื่อนะฮะ ให้ทุกคนนั้นน่ะ เซิร์ชไปดูที่ อุปกรณ์ V2K Mind Control นะฮะ หรือเครื่อง RNM หรือ MK Satellite นะฮะ ที่อ่านคลื่นหัวใจของมนุษย์นะฮะ มันไม่ใช่อ่านแต่มันแปลงได้ด้วยแปลงจิตใต้สำนึกของเราได้นะฮะโดยที่ไม่ใช่ตัวตนของเรานะฮะไปเสิร์ชดูข้อมูลได้ครับ